ระบบเทพแห่งความโกลาหล ตอนที่ 6.1 กว่า3 ชั่วโมงผ่านไป พรหมยุทธ์ทั้งสามจึงกลับมาที่จินเซิงหยวนด้วยสภาพบาดเจ็บหมดเรียวแรง นายน้อยจินหมีตัวนั้นบาดเจ็บสาหัสเจียนตายแล้วขอรับเหลือแค่นายเนื้อยอจะฆ่ามันครั้งสุดท้ายแล้วขอรับพรหมยุทธ์ทั้งสามเอ่ยด้วยความเหน็ดเหนื่อย ดี งั้นข้าไปละด้านหน้าจินเซิงหมีสีทองเข้มแห่งความตายนอนหมดสภาพเหลือแค่ลมหายใจสุดท้ายจินเซิงหยวนไม่รอช้า แสดงดาบดำเก้าวิถีตัดหู ตัดขาและแขนของงกมีสีทองเข้มแห่งความตาย พรหมยุทธ์ทั้งสามและเด็กๆที่มาล่าเป็นวิญญาณก็มองที่จินเซิงหยวนด้วยความสงสัยว่าทำไมเขาต้องทรมานสัตว์วิญญาณก่อนที่จะฆ่ามันด้วยมีสีทองเข้มแห่งความตายก็จ้องมองที่จินเซิงหยวนด้วยความอาฆาตเครียดแค้นอย่างถึงที่สุดเมื่อจินเซิงหยวนเห็นทั้งนั้นจึงตัดคอมันด้วยดาบเก้าวิถีทันที ออร่าสีดำมืดมิดรวมตัวกันเป็นวงแหวนวิญญาณเหนือร่างหมีสีทองเข้มแห่งความตายจินเซิงหยวนไม่รอช้าเก็บดาบดำเก้าวิถีกลับและนำบัวเพลิงทมิฬออกมาแล้วนั่งทำสมาธิและชักนำวงแหวนหมื่นปีเข้าสู่ร่างกายพลังวิญญาณอันเหนือที่สุดที่จะคณานับไหลเข้าสู่ร่างกายของจินเซิงหยวนแต่จินเซิงหยวนอดทนต่อความเจ็บปวดพยายามกัดเกลาพลังวิญญาณนั้นเข้าสู่ร่างกาย2 ชั่วโมงต่อมาแหวนวิญญาณก็ได้ประสานเข้ากับร่างกายของจินเซิงหยวน ง่ายดายมากเขาทำเหมือนไม่ได้รับความทุกข์ยากหรือความเจ็บปวดจากการดูดซับแหวนวิญญาณเลยพรหมยุทธ์ทั้งสามคิด ช่างเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวอะไรเช่นนี้ขณะเดียวกันที่ฝ่ามือขวาของจินเซิงหยวนก็รู้สึกเจ็บปวดเขารู้ทันทีว่านี่คือกระดูกวิญญาณภายนอกที่ได้รับจากมีสีทองเข้มแห่งความตายเขาจึงไม่แสดงออกมาและกดข่มพลังนั้นไว้ในความมือในเวลาเดียวกันช้าๆเขาก็เริ่มหลอมรวมกับกระดูกวิญญาณภายนอกของมีสีทองเข้มแห่งความตายโดยที่ไม่มีใครรู้ เฮ้ยระบบเปิดแถบสถานะ ติ่งแผงระบบนายท่านจินเซิงหยวนจิตวิญญาณการต่อสู้1บัวเพลิงทมิฬทักษะวิญญาณที่1บุษบงสีทองเข้ม 24,008 ปี จิตวิญญาณการต่อสู้2ดาบดำเก้าวิถีจิตวิญญาณการต่อสู้3กายาเทพโกลาหล ระดับพลังวิญญาณระดับ30ร่างกาย 36,055 พลังวิญญาณ 65,390 จิตวิญญาณ 37,200 แบบฝึกหัดกังฟูระดับปรมาจารย์ฟันดาบระดับปรมาจารย์ยิงธนูระดับปรมาจารย์กระดูกวิญญาณกระดูกวิญญาณภายนอกปีกเทพทมิฬทั้ง 136,055 ปี ทักษะบิน teleport กระดูกวิญญาณภายนอก เขามันร้าย 36,055 ปี ทักษะโจมตีวิญญาณป้องกันวิญญาณ กระดูกวิญญาณภายนอก กรงเล็บพิษมรณะ 36,055 ปี ทักษะเจ้าแห่งพิษดูดซับสสาร กระดูกวิญญาณภายนอก กรงเล็บหมีสีทองเข้มแห่งความตาย ทักษะเพิ่มพลังโจมตี 130% แผลเน่าเปื่อย พื้นที่ระบบแหวนวิญญาณ 3 ล้านปี 1 วง ร้านค้าระบบเปิดแล้ว วงล้อลอตเตอรี่เปิดแล้ว แต้มระบบ 6,530,045